สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับนภาพรอีกแล้วนะคะ มื้อนี้พี่น้องจะพาพี่น้องมาเบิ่งบักถั่วดกๆ เด้อพี่น้องเด้อ บักถั่วที่อีหล่าปลูกเองนะคะ นภาพรเป็นคนปลูกเองกับมือ ที่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นั่นแหละ ที่อยู่ในกระสอบน่ะ อันนี้เริ่มเก็บผลผลิตมาตั้งแต่เดือนตุลาคมเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มเก็บเดือนตุลาคม จนตอนนี้วันที่ 25 แล้วนะคะ วันที่ 25 ตุลาคมแล้ว ผลผลิตก็ยังออกต่อเนื่องนะคะ ออกเรื่อยๆ เลยพี่น้อง หน่วยดกแฮงพุ้นนะ ลูกดก ลูกใหญ่ ลูกขาว กะบ่ถึงกับขาวแฮง บางคนเพิ่นว่าบ่แซ่บนะคะ กะรสชาติก็โอเคอยู่เด้พี่น้อง มันบ่ขมบ่เขียวนะ แต่มันก็แซ่บดี หน่วยมันดกแฮงพี่น้องพุ้นนะ ปลูกใส่ในกระสอบเด้อจ้ะเด้อ ปลูกใส่ในกระสอบนะคะ ปลูกใส่ในกระสอบ เดี๋ยวพาพี่น้องลงจากบันไดนะคะ เป็นอุโมงค์บักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลูกใส่ในกระสอบแบบนี้นะคะ เพราะว่าปลูกหน้าฝน ปลูกหน้าฝนนี่น้ำมันสิเยอะสิหลาย ก็เลยปลูกใส่กระสอบนะคะ นี่ หน่วยถั่วนะ ให้พี่น้องหันไปเบิ่งทางนั้นนะคะ อู้ย พี่น้องเลี้ยวไปเบิ่งติล่ะบักถั่ว หน่วยแบบดกแบบหลายเลย ถั่วพันธุ์นี้ดกอีหลี พันธุ์นี้สุดยอดจริงๆ เด้อพี่น้องเด้อ นะ หน่วยดก หน่วยใหญ่ หน่วยหลายนะคะคุณ แนมไปติล่ะพี่น้อง สุดยอดของถั่วเลยจ้ะเด้อ นี่ สุดยอดของถั่วเลยนะคะ แต่ออนซอน ปลูกใส่ในกระสอบเด้อพี่น้องเด้อนี่ ข้างล่างเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังแตกช่อดอกออกแบบสุดยอดเลยอะ นี่ นี่ กำลังแตกช่อออก กำลังแตกช่อดอกออกเด้อ นี่ อยู่นำเหง้าต้นนะคะ
แม่ เขาสิตกบ่อปลาทองเด้อ
นี่ พาพี่น้องมาชมทางนี้ หน่วยใหญ่ หน่วยงาม หน่วยอวบดีเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะ แต่ออนซอนคือหยังนี่ สวยงามตระการตามากนะคะ นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง มองไปข้างในก็จะเป็นเห็นถั่วย่อยลงมานะคะ สวยงามแฮงพี่น้อง ที่แนมเห็นตรงนั้นน่ะเป็นถั่วทั้งเบิดเลยเด้ ที่แนมเห็นตรงนั้นน่ะเป็นถั่วเบิดเลยนะคะ พุ้นนะ หน่วยดกดกพี่น้อง หน่วยดก หน่วยหลาย หน่วยใหญ่ หน่วยงามนะคะ สุดยอดอีหลีจ้ะ นี่ ตาสะออนคือหยังนี่ พี่น้องกะ ถ้าพื้นที่บ่หลายก็ทดลองปลูกใส่กระสอบ หรือว่าปลูกใส่กระถางก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ปลูกใส่กระถางหรือว่าปลูกใส่กระสอบ 45 มื้อได้กินค่ะบักถั่ว 45 วันก็ได้กินแล้วนะคะ เป็นตาออนซอนคือหยังพุ้นนะ อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปใหม่ๆให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า